กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับผมอยากจะ represent มากเลย <laughs> จากคลิปฮาไปเยอะแล้ววันนี้เรามาจริงจังกันนะครับผมกับเจ้าตัวโฟล์คลิฟต์ตัวนี้จะเป็นตัว 3 ตัน รหัสมานะครับผมที่ผมต้องดูนะแต่ตอนนี้รหัส HELI เนี่ยเยอะมากมันโอ้โหทั้งลิเธียมทั้งน้ำมันทั้งหมูหลายไซส์หลายรหัสมาก ตัวนี้จะเป็นโมเดล CPCD 30 นะครับผม K2 Series นะครับผม K2 Series เนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นตัว H 2000 เดี๋ยวนี้มันก็ได้ปรับปรุงอัปเกรดมันขึ้นมานะครับผมกลายเป็น K2 Series ง่ายๆเลยคือคุ้มค่าคุ้มราคามาจบที่ K2 Series K2 Series นี้มีทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวสตาร์ทเลยสตาร์ทลองฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับตัวนี้จะเป็นตัวดีเซลนะครับ ดีเซลตัวเนี้ยเครื่องยนต์ก็จะมีอยู่ 2 เครื่องเหมือนกัน 2 ชนิดให้เลือกมี C 490 กับ 4C2 นะครับผมอธิบายก่อน C490 ก็คือน่าจะตัวนี้เนาะ C490 เราเปิดฝากระโปรงให้ผมดูหน่อยมีคุณโยสโตนะครับผมมาช่วยผมดูนะครับเสียงร้องๆอย่างนี้หมายถึงน้ำมันจะหมด มีเสียงเตือน ตัวนี้จะเป็นตัว C490 นะครับผมก็จะไม่ใช่หัวฉีดบอสนั่นเองถ้าหัวฉีดบอสนะครับผมมันจะเป็นตัว C42 ข้อแตกต่างของสองตัวเนี้ยง่ายๆเลยตัวเนี้ยก็จะทนทานว่างั้นเถอะเพราะมันเป็นเทคโนโลยีเก่าแต่เรื่องการประหยัดน้ำมันต้องไปให้เจ้าตัวหัวฉีดบอสอันนั้นอ่ะจะประหยัดน้ำมันดีเพราะเวลามันฉีดออกมามันเป็นฝอยดีมากเลยแต่ตัวนี้มันก็จะเป็นหัวฉีดปกติมันก็จะไม่ได้ฝอยเท่าไหร่นะครับผมแต่ความทนทานอะไรเงี้ยโอเคมันแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเขาเรียกอะไรไม่ค่อยดูแลลูกน้องไม่ค่อยดูแลเอานี่ไปเถอะง่ายดีเปลืองน้ำมันหน่อยแต่เวลามีปัญหามันก็ไม่ยุ่งยากมากลองฟังเสียงนะครับจะให้ฟังเสียง เสียงพวกนี้ครับจะไม่มีการเดินหอบจะไม่มีการเดินวุบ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 เลยนะครับผมเป็นเสียงแบบอย่างนี้เลย ลูกค้าหันมาเล่นตัวพวกนี้เยอะมากด้วยกับที่ราคาด้วยความคุ้มค่าด้วยแล้วก็อารมณ์อะไหล่มันไม่ได้แพงเราก็มีสต็อกอยู่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็ให้นั่งแอร์มาตัวใหญ่หน่อยเราก็นั่งเรือมาเพราะว่าเราก็อยู่ติดกับโกดังแม่ที่ HELI เลยนะครับลองขับให้ดูดีกว่า รักกันไปด้วยกัน เฮ้ยพาตกเปล่า นี่การใช้งานนะผมเฮ้ยชนรถ <laughs> ยกเสาให้ดูนะครับผมเสาก็จะมีหลากหลายประเภทตัวนี้จะเป็นตัว ZSS นะครับผมไหนลองสะกด S เนี่ย
S
S อีกทีนะ
S
S อย่างเงี้ย
S
S
S.
S <laughs> ไอคนสอนก็ออกไม่ดูหรอก ZSM นะครับผม ZSM คืออะไร จะเป็นเสา3ท่อน จะมีกระบอกฟูฟรีตรงกลางเห็นไหม ไอ้ยก ถอยลงมาก่อน เดี๋ยวอธิบายกระบอกฟูฟรี ตัวเนี้ยที่บอกกระบอกฟูฟรีใช่ไหมครับ ยกขึ้นหน่อยนึง เห็นไหมครับพ่อยกมาถึงขนาดเนี้ยเสาข้างบนไม่มีชักขึ้น เห็นไหมอันนี้คือกระบอกเจ้าตัวฟูฟรีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น3เสาทำไมเป็น3เสาก็เพราะว่า เวลาเข้าที่แคบ หลังคาตรงนี้ก็จะเข้าได้พอดีเห็นไหมเข้าตรงเข้าตู้อย่างเงี้ยก็เข้าได้ หรือว่าลูกค้าบอกว่ายกแค่3เมตรลูกค้าไม่ต้องไปเอานี้ก็เอาตัว M 300ธรรมดาไปก็2ท่อนนั้นก็สบายสบายส่วนข้างหน้าก็จะเป็น option พิเศษแล้วแต่จะเลือก ตัวนี้ก็จะเรียก side shift โชว์ side shift หน่อยครับ เห็นไหมสมมุติว่าเราขับรถไฟนะครับผมแล้วพาเลทไม่ตรงนะครับผมเราขยับมานิดนึง ขยับมานิดนึง เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมก็จะใช้ได้หรือว่าต้องการเป็นตัว hinge นะครับผมผีก้องกอย เงี้ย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 อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรือรักกันรักกันตัว low clamp หมุนได้ด้วย rotate หมุน <laughs> low clamp ก็ติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับมีอะไรอีกไหมตบมือแบบยาว belt clamp นะครับผม <laughs> เอ๊ะทำไมเราต้องรีวิวอะไรขนาดนี้เลย ก็จะติดตั้งได้เหมือนกันนะครับผมนี่เพียงแค่บอกพวกเรามา มันก็สามารถเลือกลงได้ให้เหมาะกับหน้างานลูกค้าแค่นั้นเอง ยางเยิงก็จะเป็นยางตันอย่างดีเลยนะครับผมก็ยางใหม่ไม่ได้ใช้เลย มันก็ใช้บ้างแหละก็ขับอยู่ตรงเนี้ยลูกค้าขับเข้าขับออกตอดโชว์ให้ลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวลองยกสูงไปเลย ไม่รู้จะชนหรือเปล่านะลองดูหน่อย พวกนี้นะครับผมรับประกันก็จากศูนย์ HELI เลยนะครับผม เท่าไหร่นะ2 ปี 2,000 ชั่วโมง2 ปี 2,000 ชั่วโมงนะครับผมจากศูนย์ HELI เลย อีกหน่อยอีกหน่อย พอ หลังคาเรามันสูงไม่ถึงนี่เสายังชักไม่สุดเห็นไหมมี3 stage 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ทีมงานบอกอะไรนักหนาตัวนี้ลืมบอกไปลองที่สมุทรปราการหรือมาลองที่สมาคมชาวปากใต้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีอย่างนี้ให้ดูอันนี้เขาเรียกรุ่นแม่พิมพ์รุ่นนิยม3 ตันกับ 2.5 ตันช่วงนี้ 2.5 ตันก็จะ ขายออกดีหน่อยเพราะว่าลูกค้าก็ ถ้าเรายกไม่เยอะแล้วมี budget จำกัดไปตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้า budget ไม่จำกัดมาก็มาเอาพวกนี้ หรือว่าต้องยกสูงก็มาเอาพวกนี้ก็ได้นะครับผมหลังคาก็แน่น ๆ ถ้าใครอยากลองมา test มาขับมาได้นะครับผมแนะนำนะผมถ้าลูกค้ามีทีมงานที่เป็น maintenance หรือเป็น service อยู่ พาเขามาด้วยเลย มาลองด้วยเลย มันจะได้จบทีเดียว เพราะว่าบางทีเราเป็นเจ้าของผู้ประกอบการเนาะเราไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เยอะ ก็ให้คนที่เป็นช่างเป็นอะไรอ่ะเขามาดูเลยว่าเขาเคยเห็นไหมเขาเคยซ่อมไหมคนอื่นเขาใช้ไหมนะครับผมถ้าเป็นอซอไม่ได้มีความรู้เครื่องยนต์ ก็พาคนมีความรู้เครื่องยนต์ก็เข้ามาดูกัน ว่าไอ้บริษัท MultiX เนี่ยไอ้ CEO นบที่มันรีวิวเยอะๆเนี่ยมันเป็นยังไง บริษัทมันเป็นยังไง อะไรมีไหมอะไรมีไหมเราก็จะบอก frankly speaking พูดกันตรงๆ อะไรได้อะไรไม่ได้ เราก็เน้นกันอย่างนี้กับทีมงานเราเสมอนะครับผม ยังไงวันนี้ครับผมนะครับผม CEO นบแล้วก็โยโซของเรานะครับผมสุดหล่อ ลาไปก่อน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ